ซอย81แล้ว เนาะ อันนี้ให้ดูนะครับว่า ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆอันนี้ขออนุญาต ให้ดูนะว่า น้องก็น่าจะดื่มมา และไม่ก็เพลีย ในการทำงานนะฮะ นี่มาถึงปากซอยแล้วเราจะไปส่งเขายังไง คุณน้องครับ คุณน้องครับซอย81แล้ว ซอย81แล้ว เข้าไป ยังไงต่อ ซอย81อ่ะ
ฮะ
แล้วไปยังไงต่อครับ
อืม
จะไปยังไงต่อ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ได้ถึงละ
ฮะ
พี่น่ารักมาก เลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวาโอเค
นะ
แล้วยังไงต่อจ๊ะ มันเป็นเซเว่นนะ
ออกซ้าย
อ๋อ โอเค
หนูเมามากเลยเนี่ย
ครับ ซ้ายนี้ไหม ถูกนะ
ใช่ค่ะทางยาวเลย
<laughs> แล้วก็ตรงมาตรงไป ตึกอะไรครับไม่
ตรงยาวเลยค่ะพี่
แล้วก็ถึงสามแยก ตรงยาวไปสุดซอยเลยหรือ
ครับ
ดีบีตรงไปอีก
ตรงไหนค่ะพี่
ตรงนี้เหรอฮะ
ครับ อืม
ค่ะ
เมามากเลยเนี่ย
<laughs> ก็ต้องดูแลตัวเอง
เท่าไหร่คะ
115 บาทครับ ดื่มกับเพื่อนเหรอ
ใช่วันนี้วันเกิดหนูไง
ฮะ มันเกิดคุณ
ใช่
โอเค Happy Birthday
เอาค่ะ เมาแอนมากเนี่ยไม่ได้เลยเนี่ย ทำไมเมาอย่างเงี้ย
ก็
โอ้
กินน้ำเปล่า
เดี๋ยว กระเป๋าลงมาละ
เปิดไหม
กระเป๋าลงมา
ฮะ เจอไหม
ไม่เป็นไรพี่ปิดไฟหนูมา
โอเค อ๋อ
ไม่ชอบแสง
<laughs> โอเค
ปวดหัว
ครับ
มาดิ
โอเคไม่เป็นไร
200
117เอง พักก่อนก็ได้เพราะว่าเรา
โอ้แล้ว หมอว่าเนี่ย
แป๊บเอา
น่าครับ
ฮะ
ให้มาเลย
โอ้ย200เลยนะโอ้โห
ครับไม่เป็นไร
Happy birthday นะครับขอบคุณมากนะครับ
โอ้หมอ
ได้ไหมได้ไหม
อะไรมาไปก็อ้วกเลย
ได้ไหมโชคดีครับ Happy birthday อีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ได้ไหม ครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยครับ ส่งเขาถึงตึกของเขาแล้วครับเดินไปแบบ เป๊ะๆหน่อย <laughs> โอเค นะก็ มีเห็นอยู่บ่อยๆนะ นี่ขออนุญาต แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ตกลงถึงหรือยังทำไมเดินเอาทำไมเดินไป งงเธอลง แล้วยังไม่ถึงเอาเป็นอยู่เป็นเพื่อนเธอก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขออนุญาต เป็นเพื่อนเธอก่อน ว่าเธอก็เดิน เธอบอกถึงแล้วเธอก็ลงไง เธอดื่ม มาเป็นเลี้ยงวันเกิดนะฮะ ขออนุญาต เอา ยังไม่ถึงเหรอ เดี๋ยว ยังไม่ถึงเหรอก็ขึ้นรถก่อนดิเดี๋ยวก็ขึ้นรถก่อน
ไม่เป็นไรค่ะเราถึงแล้วค่ะถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ครับ
นี่ เอา เขาบอกว่าถึงแล้ว โอเค นี่ เป็นเพื่อนเขาก่อนนะครับ ถ้าแบบว่า บ้านหลังนี้คือบ้านเขา ก็เราก็ สำเร็จภารกิจในการส่งเขาแล้วนะฮะ คือเขาบอกว่าถึงแล้วเขาก็ลงไปแล้วก็ยังไม่ถึงบ้านผมก็เลย ยังไงเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนเขาก่อน นะฮะ เผื่อแบบว่า มี ยังไงโอเค เนี่ย บ้านเขาแล้ว โอเคน่าจะใช่บ้านเขานะ ถ้าใช่บ้านเขาก็ ถ้าเขาไขเข้าประตูได้แล้วก็ สำเร็จภารกิจในการส่งผู้โดยสารนะ ทีนี้เขาก็คงจะกลัวเราด้วยสมมุตินะ ว่าเราทำไมยังไม่ไป ถึงแล้วจ่ายเงินแล้วทำไมยังไม่ไปอะไรอย่างนี้ โอเค โอเคถึงบ้านเขาแล้ว เรียบร้อย เอา เรียบร้อยเราก็ต้อง สำเร็จภารกิจ โอเค เรียบร้อยดี นะ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราถอยหลังก็ เรียบร้อยโอเค